เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายสรวิทย์ ลิมปารังสี โฆษกศาลยุติธรรม กล่าวว่าตามที่ปรากฏในข่าวตามสื่อต่างๆ และข้อมูลเผยแพร่ตามโซเชียลมีเดียช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำนองว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม และพยายามวิ่งเต้นในเรื่องการประกันตัวของผู้ต้องหาบางรายนั้นปัจจุบันยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในชั้นต้นในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด อย่างไรก็ดีในวันนี้การประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม สำนักงานศาลยุติธรรมได้รายงานให้กต.ทราบเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวแล้ว โดยที่ประชุมกต.เสนอให้ประธานศาลฎีกาพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสดับรับฟังข้อเท็จจริงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นตามขั้นตอนโดยหากมีความคืบหน้าในการดำเนินการจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเนี่ยนะครับพอมันเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับในระยะเวลาเหลืออีกสองคืนเนี่ย ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ต้องชั่งใจมากที่สุด เพราะเนี่ยนะครับกระบวนทุกกระบวนการที่มีหน้าที่เนี่ย คือถ้าประเทศนี้เนี่ยนะครับกระบวนยุติกระบวนการยุติธรรมมีไว้ขายเนี่ย เราจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย มันคือเนี่ยนะครับตั้งแต่คดีทุจริตขังไม่ได้สักวัน แล้วจนกระทั่งเนี่ยครับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องพรบคอมเนี่ย คือไม่ใช่ว่ามีใครไปอคติ นะครับมีความที่ ชิงชังเกลียด ไอ้นั่นมันเป็นเหตุผลรองเหตุผลหลักก็คือว่า
ครับ
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย สู้คดีศาลจะวินิจฉัยอย่างไรไม่มีใครทราบ แต่ว่าพฤติการของการหนีคดีนี่เป็นการทดสอบเหมือนกันว่า คนที่มีพฤติการหนีคดี และมีลักษณะการทำซ้ำลักษณะเดียวกัน และรวมกระทั่ง ในช่วงระหว่างการพักโทษนี้ก็ไม่เคยสำนึกและปฏิบัติตามนะครับในสิ่งที่ยื่นถวายฎีกาและถูกบันทึกไว้ ในพระบรมราชโองการใดๆทั้งสิ้น ถามว่านี่นะครับ คนที่เขารับไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขามีอคตินะ แต่เขาต้องการรักษาไว้ซึ่งชาติบ้านเมือง คือไอ้กองเชียร์เนี่ยนะครับก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นนะ คุณรับกับสิ่งเหล่านี้ได้ และที่ต่อไปต่อสู้กันมาเนี่ยก็ต้องการสู้เรื่องให้ประเทศมันมีมาตรฐานเดียวไม่ใช่ สู้เรื่องความยุติธรรมไม่ใช่ ควานหาเรื่องความเสมอภาค ไม่เห็นด้วยกับคำว่าอภิสิทธิชนแล้วก็ไปสู้ยอมตายยอมติดคุกยอมบาดเจ็บกันมาแล้วพอวันวันนี้มา มาทำดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ถึงที่สุดนึกอะไรไม่ออกก็ท่องคาถาคนเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว แล้วก็จับเดินทางไปให้กำลังใจกัน มันกำลังใจกันเรื่องอะไร เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย กำลังใจที่จะควรจะให้มากที่สุดก็คือประเทศไทยนะ เราจะปล่อยให้บ้านเมืองมันเสียหายต่อไปกันแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย อดีตนายกทักษิณเนี่ยนะครับ ผมไม่ปรามาสหรอกว่าท่านจะหนีหรือไม่หนีเพราะคนมีพฤติการ
เออใช่ใช่ใช่
เคยหลบหนีมาถึงสิบเจ็ดปีนะ คือดูภูมิหลังนี่หนี
วันนี้วิเคราะห์ได้พูดได้เรื่องแบบนี้
และเป็นคนไม่รักษาคำพูด
ใช่
แม้ในการถวายฎีกาก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น เราจะไปเชื่อคนที่หลบหนีมาสิบเจ็ดปีได้ไง เราไปจะไปเชื่อคำพูดเนี่ยนะครับก็ขนาดยื่นถวายฎีกาถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการ ก็ยังไม่ปฏิบัติเลย แล้วก็บอกว่า นะครับ ว่าไปอคติอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดณขณะนี้เนี่ยนะครับ คนเนี่ยนะครับคนที่อยู่ในชาติบ้านเมืองเราเนี่ยไม่ว่าหัวดำหัวขาวแล้ว นะครับ เราต้องมีความรักชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่มีหน้าที่ นะครับเช่น หน่วยงานความมั่นคงมีหน้าที่ติดตาม นะครับคือถ้าไม่สมยอมเนี่ยนะครับก็เหมือนเรือไม่หายนั่นแหละ
ใช่ใช่
นะครับจากสัตหีบไปโผล่สงขลาเนาะ
อืม
ถ้าตามจริงเนี่ยนะครับตามจริงเนี่ยมันต้อง วันเดียวก็รู้แล้วนะครับ
อืม
มันจะยากอะไร นะครับเรดาร์ นะครับขนาดปลาก็ยังจับได้นะภาษาอะไรเรือใหญ่สามลำ <laughs> ครับ
เต่ายังรู้ปลายังรู้เลย
เออเต่ายังรู้ปลายังรู้
เออเพราะติดได้อะ
เออ
อย่าว่าแต่ปลาฉลามปลากระตักยังจับได้เลย
อืม
อืม
นะครับนับภาษาอะไรเรือสามลำอันนี้หายกันหายหายกันไปหลายวันนะ
เออ อืม
นะครับผมไม่ไม่รู้ว่าน้ำมันมันยังอยู่ไหมน้ำมันเนี่ย
เออ เออ
เห็นไหมระยะเวลาแต่อย่างไรก็ตามเพื่อจะบอกว่า ถ้าในบ้านเมืองของเราเนี่ย คนที่มีหน้าที่ไม่ละเลยเนี่ย ซึ่งเรานี่เกิดไม่ได้ วันนั้นเนี่ยขยับมาจากสัตหีบเรือมันจะไปได้กี่น่านน้ำ
อืม
นะครับจับได้แต่วันแรกแล้วถ้ายาวอ่ะ นี่นี่ยกตัวอย่าง กรณีนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็มองเหมือนกับพี่นกเขาว่า เขาไม่จำเป็นจะต้องรีบ
อืม
นะครับแต่ว่าและไม่จำเป็นจะต้องใช้นะครับเส้นทางทางเรืออะไรอย่าไป ซึ่งการออกนอกประเทศเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะ
ใช่ใช่
นะครับมีหลากหลายวิธี ไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับการหลบหนีอะไรในในประเทศไทย
อืม
เวลานี้นะครับคนต้องคดีเนี่ยเดินเที่ยวห้างเต็มกันไปหมดอะ
อืม
ถ้าไม่มีไม่มีการติดตามหรือไม่ทำเป็นเป้าสายตา
ใช่ใช่
นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ มันวัดหัวใจวันที่สิบแปด ว่าเนี่ยนะครับว่าจะปฏิบัติตามกระบวนการของกฎหมาย นะครับมีความกล้าเหมือนกับที่พูดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้แท็กติกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเถอะ จะกินห่านโชว์ก็หาความสำราญตามสบายเพราะว่าการกินห่านมันไม่ได้พิสูจน์ว่าสู้หรือไม่สู้
ครับ
นะครับ ไม่ใช่บอกห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงหรืออะไรหรอกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ สำคัญวันที่สิบแปดนู่น
เออใช่ใช่
คือจะกล้าวันไหนก็ตาม จะกล้าวันนี้กล้าวันพรุ่งนี้
อืม
แต่วันมะรืนนะ จะมีความกล้าเขาสงสัยวันเดียว นะครับก่อนหน้านี้ใครจะไปสงสัยล่ะ
อืม
นะครับจะไปกล้าที่ประทุม นะครับจะไปกล้าที่นนทบุรี จะไปกล้าแสดงความกล้าโดยการกินห่านเนี่ย
อืม
แล้วไอ้นั่นมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ วันเดียวที่พิสูจน์ความกล้าคือวันที่สิบแปด สิบโมง นะครับที่อัยการสูงสุดนัดจะนำตัวส่งไปศาล ซึ่งเนี่ยนะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ย ถ้าคนเราเนี่ย ได้ตัดสินใจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ต้องออกมาพูด
อืม
นะครับสำแดงตนอย่างชัดเจนว่าหัวเด็ดตีนขาด อย่างไรก็จะไป แต่ว่าอาการแบบนี้เนี่ยคนเคยเห็นนะ
อืม
นะครับก็ขนาดขออนุญาตศาลเพื่อไปดูโอลิมปิกฤดูหนาวนะ ศาลอนุญาต ให้ไปดูโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ย
อืม
โอลิมปิกเนี่ยนะครับครั้งละสี่ปีเนี่ยเห็นไหมสี่สี่สิบหกอะ
อืม
โอลิมปิกสี่รอบยังไม่กลับเลย
ดูโอลิมปิกอยู่
ดูโอลิมปิกอยู่ สี่ปีมีครั้ง แล้ววันนั้นเนี่ยนะครับศาลอนุญาตเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเจ้าตัวขอเพื่อไปดูโอลิมปิกฤดูหนาว
แต่ว่าศาลบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละคือโกหกด้วยวาจาไม่ได้ต้องโกหกด้วยตัวหนังสือ
อ่ะ ก็ให้ไป ไปดูโอลิมปิกฤดูหนาวฤดูร้อนก็ยังไม่กลับ ดูฝนน้ำท่วม จนกระทั่งสิบหกฤดูหนาว สิบหกฤดูหนาวอ่ะ
เออ
เห็นไหมเอาแล้วเราจะเชื่ออะไร และการประกาศกลับบ้านเนี่ยครับต่างกรรมต่างวาระไม่รู้สักกี่ครั้ง ก็ไม่กลับก็ไม่กลับไม่กลับ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับพอบทจะกลับมา แล้วก็บอกว่าเห็นไหมไอ้ที่ไม่กลับใครว่าไม่กลับผิดตัวเองก็ผิดเองตัวเองประกาศว่าจะกลับ
ใช่
แล้วไม่กลับมาเองนะครับแต่ว่าพอพอพอกลับมาจริงไอ้ไอ้พวกนี้ไอ้ไอ้บรรดาสาวกก็ไปชี้หน้าด่าคนอื่นทำไมเขากลับมา
อืม
อืม
และไอ้สิบห้าสิบหกครั้งอ่ะหรือว่ายี่สิบครั้งอ่ะ
อืม
ไอ้ที่ไม่กลับอ่ะ
อืม
เห็นไหมคือเราจะเอาสาระอะไร คือประเทศนี้เนี่ยนะครับถ้าประชาชนบางบางส่วนมันไม่เฮงซวยเนี่ย เราจะไม่ได้คนอย่างนี้มาเป็นผู้ปกครองนะ
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกว่าให้คิดดีๆว่าเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าที่ เข้ามารอบนี้เนี่ย มันเกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรม มันเกิดความเสียหายต่อพระบรมราชโองการ และตัวเองก็แสดงความรับผิดชอบ ความจริงความรับผิดชอบนี่เล็กน้อยมาก นะครับเพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับการเดินทางไปพบพนักงานอัยการเอาตัวไปศาล ใครๆเขาก็ทำทั้งนั้น ความจริงไม่ต้องใช้ความกล้าอะไรเลย ใช้เพียงแค่ความรับผิดชอบเท่านั้นเอง เราก็ขึ้นศาลเกือบร่วมยี่สิบปีเนี่ย
อืม
นะครับตามมาวันไหนก็ไปวันนั้นนะ ก็อยู่อย่างนี้กันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้ คือความเป็นจริงนั้นเนี่ย เราจะต้องมาเถียงว่า จะไปหรือไม่ไป หนีหรือไม่หนี
ที่สังคมสังคมงงเลยนะ
อ่ะ
มานั่งเถียงกันเรื่องพวกนี้
เถียงเรื่องพวกนี้ทั้งที่เขาเป็นอดีตนายกนะ
อืม
เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง
อืม
นะครับโดยพฤตินัยใหญ่กว่ารัฐบาล เรายังเรายังต้องมาควานหาว่าเขาจะ
อืม
ไปพบพนักงานอัยการ
ความจริง
ซึ่งเล็กมาก
ความความจริงด้วยระดับนี้ต้องต้องต้องไม่หนีต้องไม่
ใช่ใช่ ต้องไป เออ
เออ
ต้องคุยแล้วเรื่องนี้
มันมันเป็นเรื่องนะครับ
เออ สังคมไม่ต้องตั้งคำถามเลย
มันเป็นเรื่องที่สังคมไม่ตั้งคำถาม
ครับ
เออ
นี่สังคมไทยต้องมาลุ้นกันอีก
เออ
นะครับว่า ว่าไปหรือไม่ไป
อืม
หนีหรือไม่หนี
อืม
เห็นไหม ซึ่งเนี่ยนะครับถามว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นนะเป็นเราเราเนี่ย
อืม
นะครับเขาก็ก็ต้องว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ต้องไป แต่นี่นะครับคนระดับนี้ ทำไมสังคมไม่ไม่เชื่อใจเลย
อืม
และทีนี้บรรดากองเชียร์บอกไม่เชื่อมีอคติก็ไอ้สิบเจ็ดปีมันไอ้ไอ้ที่หนีหนีคดีอ่ะ
ไม่ได้หลักฐาน
ก็ขนาดศาลยังต้มอ่ะ
อ่า
เออ
ก็ต้มบอกว่าไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็แล้วก็สุดท้ายเป็นไงพอกลับมารอบนี้พอเกิดปัญหาเนี่ยแล้วจะให้ไปเชื่อได้ไงก็คนเคยหลอกอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ได้ครั้งเดียวด้วยต่างกรรมต่างวาระ
อืม
มากมาย แล้วก็บอก จริงละจริงละเนี่ยบรรดากองเชียร์นี่จริงละจริงละ
อืมอืม
แล้วถ้าถ้าถ้าไม่ไปก็จะได้อธิบายใหม่
เออ
เขาบอกว่าไอ้ประเทศมันเฮงซวยก็มีประชาชนเฮงซวยแบบนี้ไง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ผมว่าเนี่ยนะครับถ้าเสียงนี้ได้ยินไปถึงเนี่ย คือผมเองต้องการเห็น เช่นเดียวกับคนไทยว่าความเป็นจริงนั้นที่เราเรียกร้องคือสิ่งที่เราทำตลอดนะ
อืม
เราไม่ได้เรียกร้องเนี่ยนะครับว่าให้ไปทำในสิ่งที่มันแปลกใหม่
อืม
นะครับหรือว่า เป็นการเรียกร้องให้ท่านเดินไปตาย แต่ความจริงนั้นเรียกร้องให้เดินไปอย่างสง่างามบ้าง นะครับในพื้นที่ของกระบวนการยุติธรรมที่ตัวเองประกาศว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ อย่างที่ผมบอกว่าต้องใช้ตาดำมากกว่าตาขาว ใช้ความกล้ามากกว่าความขี้ขลาดเพราะก็เห็นอยู่ได้ชัดหนีมาสิบเจ็ดปี
อืม
ก็เห็นอยู่แล้ว นะครับคดีที่รัชดาสองปีก็หนีจนคดีขาดอายุความ จนกระทั่งเขามาแก้ไขกฎหมายว่าคดีทุจริตไม่มีอายุความ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าคดีเหล่านี้เนี่ย นะครับถ้าไม่มีกฎหมายฉบับนี้ก็หลุดหมด
ใช่
ครับ
นะครับป่านนี้ก็กลับมา อย่างที่ใครก็ไปทำอะไรกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า ผมว่าสังคมเนี่ยจะต้องร่วมในการกดดันนะ
อันนี้สำคัญมาก
ต้องร่วมในการกดดัน
ใช่ใช่
และปล่อยปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปกล่าวหาว่าใครอย่างไรเนี่ยนะครับ แต่ว่าคนที่มีหน้าที่ ความที่มีหน้าที่นั้นเนี่ยมันไม่ยากอะไรเลยเคยใช้หลักการเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาอย่างไร
อืม
ก็ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างเสมอเหมือน ไอ้นี่เนี่ยนะครับก็ระงับยับยั้งความเสียหายนะครับได้มากที่สุดแล้ว และที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นก็คือว่า เรื่องราวต่างๆเนี่ย ที่มันจะเกิดความหายนะกับชาติเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ย
อืม
มันก็จะได้ระงับยับยั้งด้วยมันก็จะพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นโดมิโนเลยนะ
อืม
เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตมันก็จะเป็นโดมิโนไป
ด้วยตามมาด้วยเรื่องขายขายชาติอีกนะขายแผ่นดินอีกแล้วนะ
อ่ะ เรื่องเรื่องไอ้แลนด์บริดจ์เนี่ย
อืม
กับที่สามแสนไร่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันต้องสู้กันยิบตานะผมจะบอกให้
ใช่
เพราะว่าท้ายที่สุดมันมันยอมไม่ได้หรอก เพราะกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าที่สามแสนไร่เนี่ยนะครับออกทะเลสองฝั่งเนี่ย โอ้มันมันรับไม่ไหว
อืม
นะครับและมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางเศรษฐกิจอะไร มันคือความชิบหายเรื่องความมั่นคง
อืม
อืม
นะครับคือกำไรขาดทุนหาอะไรไม่ได้เลยนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ จะเปลี่ยนอะไรต้องรอเก้าสิบเก้าปี และไอ้คนนั้นที่อนุมัติ มันอยู่รอไหม นะครับเพราะพวกนี้ไม่กี่ปีมันก็ตายแล้ว
อืม
แต่ว่าความเลวร้ายมันทิ้งไว้กับแผ่นดินเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ เรื่องคาสิโนที่หวังผลประโยชน์ส่วนตนส่วนตัวกันเนี่ย มันได้ผ่านไปได้ยังไง เพราะว่าชาติบ้านเมืองท่านเนี่ยตัวเองแบบนี้ นะครับและความเสียหายแบบนี้
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วตัวเองอยู่กี่วันล่ะ แล้วไม่รู้ตัวเองจะอยู่หรือไม่อยู่อีก
ใช่
แต่ความชิบหายนั้น ใครจะมายกเลิกก็ได้ความเสียหายค่าโง่เต็มกันไปหมดอะ
อืม
นะครับไอ้นี่มันมันก็เห็นอยู่แล้ว แล้วก็ ดิจิตอลวอลเล็ต ก็มูลค่าเนี่ยนะครับสินค้าเนี่ยแสนกว่าล้าน
อืม
นะครับต้องใช้เงินห้าแสนบวกหนึ่งเป็นแปดอ่าเป็นหกแสนล้าน เวลาใช้หนี้คูณสาม
อืม
นะครับหนึ่งจุดแปดล้านล้านแล้วกว่าจะใช้หนี้หมดไอ้พวกนี้ตายก่อนทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ทิ้งมรดกบาปให้กับประเทศไทย เห็นไหมมันได้
อืม
แต่ความชิบหายอยู่กับประเทศ
ใช่
นะครับของมูลค่าแสนกว่าบาท แสนกว่าล้านบาท ใช้เงินไปหกแสนล้านบาทใช้หนี้หนึ่งจุดแปดล้านล้าน
อืม
รับรอยรับรอยบ้านเมืองแบบนี้ได้ไง คาสิโนที่ไปวางแผนกันนะคือถ้ามันดีจริงมันคงจะตั้งได้นานแล้วแหละประเทศไทย
ใช่
นะครับแต่เพราะเห็นว่ามันเป็นปัญหาไง นะครับแล้วจนกระทั่งแลนบริดจ์ดูสิ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ขณะคอคอดกราคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้ว มาเป็นร้อยปียังยังยังตัดสินใจกันยังไม่ได้เลย
อืม
เพราะมันกระทบกระเทือนเรื่องความมั่นคงภูมิรัฐศาสตร์เยอะแยะกันมากมาย
อืม
แต่ว่าไอ้นี่หนักที่สุดตอนแรกขุดคลองกลัวมีปัญหาเรื่องดินแดน
เออ
นะครับว่าไม่ได้มีรอยต่อกัน
ครับ
แต่ว่า ไอ้นี่หนักสุดคือยกแผ่นดินให้เลย
อืมได้ที่ด้วย
ใช่ใช่
อ่าไอ้ไอ้ไอ้นี่หนักหนักกว่าหลักคิดเดิมไง
อืม
อืม
หลักคิดเดิมเนี่ยนะครับยังทำไม่สำเร็จเลย
อืม
นะครับเป็นร้อยปีมาแล้วคิดอ่ะ
ของเก่าไม่ต้องยกของขึ้นลงด้วยอืม
อ่า นั่นคอพอดกะทำให้ได้
ครับ
มามาครั้งนี้เนี่ยนะครับรถไฟกับ กับถนนแต่ว่าที่แปลง
ใช่
นะครับสามแสนไร่ซ่อน ไอ้นี่หนักที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมว่าคนที่คิดอย่างนี้ นะครับกับบ้านเมืองที่นะครับของผมว่าอย่างไรแผ่นดินเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับอย่างไรเนี่ยเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นไม่ได้หรอก
อืม
นะครับเกิดเกิดขึ้นบ้านเมืองมันก็พัง นะครับยกเว้นว่าคนไปเห็นดีเห็นงามเนี่ยซึ่งก็เป็นจำนวนน้อยอีกนะ
อืม
นะครับที่อ้างนะครับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจะไม่พูดเรื่องความชิบหายใดๆทั้งสิ้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าบรรดากองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งก็มีไม่มากแล้วแหละ แต่ว่า มันต้องมีสตินะ
ครับ
คือคุณจะรักคนเนี่ยทั้งที่คนนั้นเขาก็ไม่ได้รักอะไรคุณหรอกเขาก็ใช้คุณเป็นเครื่องมือยกเว้นว่าคุณพร้อมจะนั่งเป็นในหน้าโง่นะครับแต่สำคัญที่สุดอ่ะ คุณต้องรักชาติบ้านเมืองนะ
อืม
คุณไปหลงบุคคลซึ่งถ้าคุณมีสติเขาก็เห็นว่า เขาไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยวันไหนอยากถีบหัวเรือสงก็ถีบ
อืม
วันไหนคิดถึงก็บอกผมกลับมาแล้ว ถ้าคนมีมีสถานะปกตินี่มาเก้าเดือนเพิ่งทักทายวันแรก
อืม
เออใช่
มาเก้าเดือนเพิ่งทักทายพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว
อืมพี่ตู่บอกบุญยังไม่ไปแต่ไปจังหวัดอื่นเต็มไปหมดแล้วแต่ว่าไปทำบุญยังไม่ได้ไป
เออ
อืม
ก็คือหมายความถ้าเขารักคุณนะ
อ่า
เออ
มาวันแรกต้องบอกรักเลย
ใช่ใช่ใช่
มาวันแรกพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้วไอ้นี่มาอยู่เก้าเดือนพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว และ และถามว่าพี่น้องเสื้อแดงพร้อมหน้าโง่กันทั้งประเทศหรือเปล่าว่าไม่รู้ว่าเขามาแล้ว
อืมอืมอืม
อืมอืม
นี่เพิ่งโอ้นี่เพิ่งรู้รู้ว่ามาแล้ว เราอยู่ในสังคมแบบนี้ไง
เออ
คือบทที่บทที่พร้อมจะโง่ก็โง่แบบไม่เข้าท่า นะครับแต่ว่า เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า อยากจะใช้ก็ใช้อยากจะทิ้งก็ทิ้งอยากจะเห็นไหม แล้วไอ้พวกนี้เอาเอาชีวิตเข้าแลกนะ นะครับสู้จนเอาถวายหัวทั้งนั้นนะ แต่ว่า เขาไม่ได้แยแสอะไรแต่เขาให้ความสำคัญดิ
อืม
มันนะครับลงถึงสิ่งแรกเนี่ย นะครับที่จะทำก็คือเรื่องเหล่านี้นะ แต่ว่าไม่เคยเลย จนกระทั่งผ่านมาเกือบเก้าเดือนพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว โอ้โหนี่ควรจะตื้นตันดีไหมเนี่ยตื้นตันดีไหม <laughs> แล้วไปพูดที่ปทุมด้วยที่นั่นคนก็ตาย
อืม
อืม
นะครับเพราะตายทั้งในเหตุการณ์ตายตามหลังนี่ก็มีเยอะ
ใช่ใช่
นะครับบาดเจ็บสารพัดเนี่ยนะครับผมก็ เราเองเห็นในแต่ละบริบท เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราทนความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คือการเป็นผู้นำคนเนี่ยมันต้องเป็นแบบอย่างของการเสียสละนะ เพราะเนี่ยนะครับคำว่ากัปตันเนี่ย นะครับมันมาคู่กับเสียสละนะ
อืม
นะครับไม่ใช่กัปตันเนี่ยต้องอยู่กับเรือจนเรือจมนะ